สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าพบกับป้าเพนอีกแล้วจ้า วันนี้ป้าเพนจะพาเข้าครัวจ้ะทุกคนจะพามาทำ แหนมหมูสามชั้นจ้า นี่เครื่องมันก็จะมีแค่นิดหน่อยหมูก็ หมูประมาณเจ็ดร้อยกรัมซื้อมาแพ็คหนึ่งจ้ะอย่างที่เขาหั่นแล้ว ก็จะมีข้าวสวย ข้าวสวยสักสองช้อนได้แล้วก็มีน้ำตาลแดงหน่อยหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนชา มีกระเทียมกระเทียมนี่ตำป้าเพนก็ใส่พริกไทยด้วยไปหน่อยนึงแล้วก็มีผงชูรสแล้วก็เกลือ แล้วก็ปุกจะใส่นี่ กระปุกของชา เดี๋ยวไปดูป้าเพนผสมกันเลยเนาะวันนี้พาเข้าครัวจ้า ผสมหมู นี่จ้ะพี่น้อง อยากกินแหนมหมู อยากกินแหนมหมูสามชั้นจ้ะ ไปดูเข้ามาก็เลยพานอยากด้วย ทุกคนไปดูใน ใน YouTube เห็นก็ทำให้เห็นหน้าทำกิน ใส่ไปเลย เกลือ ใส่น้ำตาลไปแล้วก็ใส่เกลือช้อนหนึ่งเกลือ ช้อนเล็กนะทุกคน ช้อนนิดเดียวอันนี้เนี่ย ขยำเกลือก่อน น้ำตาลแล้วก็ ใส่ไปเลยกระเทียมขยำประมาณสัก สิบห้านาทีสิบนาทีสิบห้านาทีให้มันเหนียวอ่ะทุกคน เห็นไหมเนาะ เดี๋ยวป้าเพนขยำไปเรื่อยๆก่อนเนาะ นี่ กล้องมันตั้งไม่ดี ใส่ หมูแค่ แพ็คหนึ่งก็ประมาณ เจ็ดร้อยกรัมเองทุกคนลองทำดูก่อน ว่าจะเป็นยังไง ขยำเสร็จแล้วใส่ข้าวไปเลย ข้าวนี่ก็ประมาณจะเยอะไปไงก็ไม่รู้เนี่ยใส่แค่ครึ่งเดียวพอเขาว่าใส่ข้าวเยอะมันจะเปรี้ยวนะ มันไม่มี ไม่มีเอ่อข้าวเหนียว ใส่ผงชูรสหน่อยหนึ่งช้อนช้อนเล็กนะ แค่นี้แหละทุกคนแล้วป้าเพนขอตัวขยำไป จักหน่อยเนาะ เพราะว่ามันต้องขยำนานประมาณสิบนาทีฮะจนฟ้ามันจะเหนียวอะทุกคน ป้าเพนก็จะใส่รสดีหน่อยหนึ่ง ขยำเมื่อกี้ลืมรสดี ลืมเอาใส่ ป้าเพนขยำมาได้ประมาณห้านาทีเริ่มเหนียวเลยเนี่ยทุกคนดูดิ ว่า ห้านาทีหกนาทีเนี่ย ป้าเพนไปดูใน YouTube มา เขาบอกว่า ทำแหนม หมูสามชั้นต้องขยำให้ถึงถึงว่างั้นมันจะเน่า ต้องขยำนานๆนะว่า แต่ว่าในนั้นในสูตรก็ทำใส่ข้าวเหนียว ป้าเพนไม่มีข้าวเหนียวไง ใส่ตามเขาเนี่ย เริ่มเหนียวแล้วทุกคน เริ่มเป็นก้อนเหนียวสวยแล้วเนี่ย ห้าหกนาทีแล้วขยำ เดี๋ยวจะพักมันก็จะได้แล้ว เราจะใส่โหลไว้ประมาณสองวันก็ได้กิน เดี๋ยวตอนทอด ค่อยมาดูอีกรอบหนึ่งเนาะทุกคน เหนียวเลยเนี่ย กระเทียมหก เดี๋ยวป้าเพนแพ็คใส่กระปุกนี้กระปุกนี้กระปุกเททุกคน ใส่แล้ว กระปุกของเทเวลาเราเอ้ยของชาน่ะทุกคนที่ ล้างเรียบร้อยกระปุกเปล่า กระปุกของชา นั่นเราเอาออกเราก็ทิ้งได้เลยกระปุก ใส่ไปเลย กระปุกมันเป็นกระปุกแก้ว พลาสติกใสๆ สะอาด ไม่ใช่กระปุกพลาสติกแบบเราต้องล้างเก็บอันนี้เราก็ทิ้งได้เลย ใส่ลงไปเลย ถ้ากินอร่อยเดี๋ยวซื้อมาทำอีก นี่จ้ะทุกคนได้กระปุก ไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ ถ้ากิโลนึงคงจะเต็มพอดี อัดแน่นๆ แต่เขาว่าอย่าอัดแน่นมากเขาว่า เดี๋ยวมันจะไอ้นี่ นี่ทุกคน น่ากินเนาะ แล้วปิดฝาเลย นี่ เขาบอกปิดฝาแล้วเอาไว้อุณหภูมิห้อง นี่จ้ะทุกคนได้แล้ว แหนมประเพณแหนมหมูสามชั้นจ้ะ นี่ อีกสองวันมาดูกันเนาะทุกคน มาทอดว่าจะเป็นยังไง วันนี้เอาไว้นี่ลงคลิปไปก่อน <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้า คลิปนี้ลาไปแล้วจ้า ลาไปกับแหนม แหนมหมูสามชั้นจ้า เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูตอนทอดเนาะทุกคน อีกสองวัน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า Thank you very much my friend. Bye bye. See you next time. ไปเลยงามๆ โอ้ยใส่ก็ยากเลย ล้างมือล้างไม้แล้วต้องมาใส่อีก อืม อืมอัดลงไปเลย ใส่ห้าเม็ด สีเขียวด้วย นี่อัดลงไปเลย ใส่เยอะๆจะได้เผ็ดๆ